เสริม มื้อนี้เสริมไป หินอีก2รถครับ สั่งว่าลงอีกแน่2รถก็เลยลง3รถเลยครับ มื้อนี้ก็วันที่6ตุลาครับ63ครับ เตรียมพื้นที่ จะเฮ็ด เฮือนน้อยครับ มื้อนี้เป็นหินของทีมเสียพระครับมื้อนี้ ตอนนั้นก็เคยให้เล่ามาเอาต่อยูคาออกกับทีมนี่นะครับทีมเสียพระ รถไอ้ดำรุ่นนี้ก็ เจ้าเอา รถละ550บาทครับเกียรติพร้อม ราคาซ้ำกันอยู่ครับ กับเจ้าก่อนนี่เป็นผู้ใดผู้นี้ครับ สั่งว่าจะเริ่มงานได้ก็อย่ามันตกกลางเดือนนี้พุ่นละครับเฮ็ดจังไดครับสั่งเฮ็ดบ้านก็ได้ บานปลายแล้วครับงบ ตั้งไว้100,000สั่งว่าตก120,000ว่าซั่น ครับบัดนี้ก็ เกตเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้สำหรับการเตรียม สถานที่เพื่อที่เฮ็ดเฮือนน้อย หลังหนึ่งขึ้นหม้องนี้ รวมทั้งเบิดนี่หม้องนี้ก็ในการปรับพื้นที่นี่ก็ เอารถหินลงไป3รอบครับ รอบแรกก็น่าจะ3รถ ตั้งแต่ ไอ้ ปีกายบ่ครับ รอบแรก3รถ ต่อมา บาง ไอ้7-8มื้อก็อีก3รถ หรือ2รถ มื้อนี้อีก3รถ ก็สิเป็นประมาณ7-8รถครับมื้อนี้เอา หินลงครับ อันนี้ก็เกตเรียบร้อยครับ อีกประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะได้เริ่ม เฮ็ดเฮือนน้อยหม้องนี้ครับค่อยมา ติดตามเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ